สวัสดีครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นช่องที่เป็นแสงขึ้นมานะ เป็นช่องใต้หลังคา เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม มันเป็นช่องมีลมเข้าหลังคา วันนี้เราจะมาใช้โฟมสเปรย์นะพ่นร่องปิดรูใต้หลังคา เพราะว่ามันมีลมเข้ามาทำให้ฝ้ามันกระเพื่อมเวลาฝนตกลมแรงนะท่านผู้ชมนะ วันนี้เราจะใช้สเปรย์โฟมไปปิดดูกันครับ
นี่ พ่นโฟมกระป๋อง พ่นไปแล้วแข็งตัวอยู่ดีทนทาน ใช้นานหลายปีครับ ลองทำดูนะครับ สำหรับปิดช่องปิดรูนะครับ
นี่ครับ ตอนนี้เราก็เริ่มพ่นเข้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ตรงไหนมีรูมีร่องมีช่องที่มันลมมันเข้าได้ เราก็ใช้สเปรย์โฟมครับพ่นเข้าไป แล้วก็มีแผ่นสังกะสีแผ่นมีเนียมปิดเข้าไปด้วยนี่ที่สะท้อนแสงนี่คือแผ่นมีเนียมเรานะเราจะปิดมิดชิดใต้หลังคาเพื่อไม่ให้ลมมันเข้าได้ มีทั้งเนี่ยเห็นไหมแข็งเป๊กเลยเวลามันแห้งนะท่านผู้ชมมันจะแห้ง เพื่อกันนกพิราบด้วยนะ กันนกพิราบกันนกกระจอกอะไรก็มาเข้าใต้หลังคามาทำรังแล้วที่พอมาทำรังเสร็จปุ๊บมันจะเล่นบนฝ้าทำให้ลูกบ้านเขา กลางคืนอ่ะมันวิ่ง บนฝ้านะ เพราะว่าเราเป็นบ้านเช่า ที่ลูกค้าบางท่านเขาก็ เป็นผู้หญิงอ่ะเขาก็ไม่กล้าอยู่เขาก็กลัว เราก็ทำการปิดในร่องใต้หลังคาเลยครับท่านผู้ชม โดยใช้สเปรย์โฟมนะ กับแผ่นมีเนียมปิดหมดเลยมืดตึ๊บเลยตัวเนี้ยเห็นไหมท่านผู้ชม ภาพก่อนทำที่เราให้ดูตอนแรกนั้นเป็นช่องเป็นลมมีแสงเข้า ตอนนี้ปิดหมดเลยไม่มีแสงเข้าครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ